สวัสดีค่ะ FC นี่เป็นอีกวันหนึ่ง อยู่สวนเดียวกันนะคะ อันนี้มันคนละสายพันธุ์นะคะ อันนี้สีแดง ชื่ออะไรนะ เขาบอกหนูที่หนูรู้มา Green Seven Green Seven อันนี้นะ อันนี้นะคะ แต่ที่เจ๊เคยได้ยินมา มันชื่อฟรีนนานาบัง มันจะใช่ความหมายเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เอาตามที่เขาว่าเซเว่นก็เซเว่นแหละล่ะ นี่ เริ่มแดงแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆแดงแดงเต็มลูกเลยนะ อันนี้เวลาซอยทิ้งนี่ อันนี้ลำบาก อันนี้มันมีอยู่ นี่ FC รู้ไหมคะ อันนี้เขาไว้กันนกค่ะ พอได้ยินเสียงนี่ นี่เห็นแวบๆแวบๆมันจะกลัวค่ะ อีกาเนาะ กลัวกระจกเขาจะแขวนเป็นแผ่นซีดีไว้ แล้วก็ที่เสียงคล้ายๆเหมือนลูกหมาร้องนั่นนะ เองเองเองนะไม่ใช่นะคะ มันเป็นเทปค่ะ กันนกเข้ามา นี่ดูสิคะ สวยมาก <laughs> กันนก <laughs> สวยไหมคะ นี่ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแดงแล้วค่ะนี่ นี่ สวยงามมาก ๆ เลย อันนี้ก็อร่อยนะคะ ที่นี่มีกันสวนนี้รู้สึกว่า3สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ แต่เจ้าของไม่อยู่นะตอนนี้นี่นี่นี่เริ่ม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 นกจิกมั่งเสียมั่ง อันนี้ เดี๋ยวอันนี้พอทำเสร็จเขาจะใส่ถุงไว้แบบนี้นี่ กันนกกันแดด และกันเชื้อโรคค่ะ อันนี้ รู้สึกว่าจะเป็นอะไร ไม่ใช่ไชมัสกัตนะ แต่อันนี้สีแดง สีแดงนั้นมีอยู่ต้นเดียว ต้นนี้ต้นใหญ่ เขาจะเปลี่ยนเป็นลายสายพันธุ์ ไปค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดู พวงองุ่นยักษ์ พวงใหญ่พวงยักษ์นะคือเจ๊เดินไป ส่วนนี้รู้จักกับเจ้าของมาก็หลายปี แต่เขาขอให้มาช่วยนี่ ส่วนที่เจ๊ทำประจำมันเสร็จ ก็เลยมาช่วยเสียหน่อย ช่วยสัก2 วัน นี่ดูสิคะ ดูองุ่นเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดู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 เจ๊เห็นเจ๊ขนาดเจ๊อยู่กับองุ่นเกือบทุกวันเจ๊ยังลิงโลดเลยนะคะ ดูสินี่พวงนี้มันตก2 โลได้ค่ะดูนี่ตก2 กิโลนี่ เดี๋ยวเขาเจ๊แนบแนบหน่อย นี่ ดูที่ใหญ่ฟาหน้าเจ๊อีกเนี่ยดิ ใหญ่มากเลยพวงนี้ประมาณ2 โลค่ะ นี่นี่ เห็นหรือยังคะ ใหญ่มากๆเลยดู น่ากินนะ พวงเดียวกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ แบบนี้ ดูสิคะ อันนี้รู้สึกว่าไม่ใช่ชัยหรอกนะ ไม่ใช่ชัยมัสกัตโตนะ อันนี้มันอีกสายพันธุ์เจ้าของยังไม่มา นี่ ดูมือเจ๊ ดูมือเจ๊นี่ อยู่แค่นี้ ด้านมือเจ๊เราดูใหญ่ฝ่ามือ เจ๊มากมายเลยดูสิคะ นี่ ฝ่ามือเจ๊แค่นี้เอง ดูดิ ใหญ่มาก